มาทำฟาร์มกันเถอะ ep สอง โอเคทุกคนผมไปเจอสถานที่ใหม่แล้วผมถ่ายคลิปไปเจอดู ให้ดูแล้วด้วยแต่พอดีพื้นที่อัดไม่พอนะผมเลยต้องมาถ่ายใหม่ โอเค นี่แล้วปลูกต้นละเก้าโลใช่ไหมห้าร้อยดิแล้วก็มีต้นละพันนี่ต้นละพันยังไม่โตเลยโตยากสุด ไหนเรามาขายกันดูเลย โอเคไอ้ต้นนี้ที่ผมปลูกไม่ใช่อะไรหรอกมันมีเทวรูปอย่างนู้นอ่ะมันต้องใช้อีก นี่ปูนี้ด้วยนี่เนี่ยปูเนี้ย แล้วก็ต้นไม้อันนั้นแล้วก็อะไรอีกอ่ะ เอ้าผมคือพื้ไข่ไม้สีน้ำเงินไปผมต้องไปตัดใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยมันไว้ก่อน เดี๋ยวผมเผลอไปขายไม้สีน้ำเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปตัดมาหาตัดก่อนทุกคน มันต้องใช้ต้นไม้สีน้ำเงินด้วยเว้ยถ้าผมเผลอไปตัด โอ้ my god ท่านี้มีต้นไม้สีน้ำเงินไหม โอเคทุกคนเวรกรรมเลย เราต้องวิ่งหาต้นไม้สีน้ำเงิน ต้นสีน้ำเงินนะอยู่ไหนมานี่หน่อย ฮึบปึ๊บ ต้นไม้สีน้ำเงิน นายไปอยู่ที่ใด ต้นไม้สีน้ำเงิน ยังไงก็พูดเป็นเพลงได้อะเอาดิ เทพขนาดไหน พูดให้กลายเป็นเพลง ต้นไม้สีน้ำเงินนายไปเที่ยวอยู่ไหนนายอยู่ไหนฉันต้องการนายนะมานี่หน่อยสิต้นไม้สีน้ำเงินนี่ไงต้นหาต้องเอาต้นไม้สีน้ำเงินไปแลกกับคนนั้นนะนั่นนะ จะรูปปั้นนะนะ แต่ต้นไม้สีน้ำเงินหาไม่เจอเราต้อง คือตอนแรกถ้าผมได้เว้ยได้แบบฟุกๆจะตัด ต้นไม้อยู่แล้วทำไมผมเฮ้ยทำไมต้นไม้ มันดูไอ้นี่แบบใบไม้สีอื่นแล้วก็แบบ ไอ้นี่ด้วยอะไรนะ อืดขึ้นกว่าปกติด้วยเฮ้ยแต่แอปเปิลสองต้น ลูกเลยตีจงเบย ผมต้องตัดเป็นจำนวนมากเผื่อมันจะขึ้น ฮึบขึ้นทีนะขอร้องขอร้องละ สีน้ำเงินฉันต้องการนายจริงๆต้นไม้น้ำเงิน เดี๋ยวไปเรื่อยๆไปจะเจอนะต้นไม้น้ำเงิน ฮึบมา ตัดไปเรื่อยๆนี่อึทุบ ตัดตัดตัดเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนเจอเลยแล้วกันป้า โอเคทุกคนผมเจอต้นไม้สีน้ำเงินสักทีนู่นนู่นนู่นน่ะ เห็นบ้านจะเป็นต้นไม้ที่ใบสีน้ำเงินนี่ หาต้องนาน ก็ประมาณ ต้นมะพร้าวนี้ก็ตัดได้โถ นี่ผมหาโคตรนานเลยไม่ต้องตัดต้นนี้ไปนะนี่ตัดก่อน ทึบทึบปึ๊บ ปึ๊บ นี่อะไรอ่ะน้ำผึ้ง นี่จะเป็นต้นแบบนี้นะเนี่ย เออขายได้อันละสิบแปดแต่เนี้ยสองอันสิบสองคือแบบ แต่ผมรู้ทำไมมันได้อันละสิบแปดโคตรยากหา เดี๋ยวขอไปเอาอันนี้ต้นนี้มาก่อน เฮ้ยต้นละพันเป็นไงละขายได้ราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราคา แพง ได้เยอะจริงๆเลย ขอโทษ ราคา ที่มันเหมาะกับสิ่งที่ได้ไหมเนี่ยราคาเนี่ยฮะ แพงมากเลยล่ะ ได้เพิ่มมาแค่หนึ่งร้อยสิบห้าโอ้ my god พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก มันแย่มากมันไม่ยอดมันแย่ ปลูกต้นห้าร้อยทั้งหมดเลยเป็นไงล่ะโมโห เป็นไงล่ะความโมโหเป็นเหตุ เราเหลือสองร้อยเลยไหมล่ะ สองเก้าห้าเฮ้ย อ้าวเงินเหลือเท่าไหร่เนี่ย สองเก้าสามโอ้โหทำไมไม่สองเก้าห้ามาดู เดี๋ยวก็ตบเกม ก็ตบเกมเจ้าของเกมไง โอเคเราวิ่งไปหารูปปั้นกันเลยไป โอเคทุกคนเรามาใช้อุปกรณ์เราพร้อมแล้วมาดูกันจะเป็นยังไง ปุ๊บแล้วก็อุปกรณ์พร้อมแล้วนะ อุปกรณ์พร้อมแล้วกดโป๊ะเป็นไง เอ่ออันนี้ต่อไปเราต้องการเป็น ปูหนึ่งตัวแล้วก็ปลาหมึกหนึ่งตัว โอเคเราต้องไปตก สรุป ทำตั้งนานได้มาแค่อันนี้ เอาไปตั้งโชว์ โอ้ my god ดูราคาเลย ทำยากจะตายหาของยากอะไรแค่นี้เนี่ยนะถูกประตบหน้าแตก ประตบหน้าแตกใครมันสร้างเกมนี้วะเนี่ย โอเคต่อไปก็ต้องตกตกปลา ปลาไม่ใช่ดิหมึกหนึ่งตัวปูหนึ่งตัวปูสีปกตินะไม่ต้องใช้ปูน้ำเงินแล้ว ถ้าคุณผู้ชมกดไลค์ เราจะได้ปู สีปกติกดไลค์เร็วกดไลค์เร็วอยากได้แล้วนะกดไลค์เร็ว เร็วกดไลค์เร็วจะเราจะได้ไปในสามสองหนึ่งกดไลค์เร็วนะไม่งั้นมันจะไม่ได้นะ สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เย้เพราะคุณผู้ชมกดไลค์เราเลยได้นี่ปูมาแล้วเย่เย่เย่ปูปูปู ถ้าคุณกดไลค์อีกรอบเราจะได้ปลาหมึกในสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฮ้ย เมื่อไหร่คุณผู้ชมจะกดไลค์สักทีนะเราจะได้ปลาหมึกโอ้ คุณผู้ชมเร็วกดไลค์เร็วผมอยากได้ปลาหมึก เร็วๆเนี่ยเรายังไม่ได้ปลาหมึกเลยเอ๊ะตัวระยะยี่สิบบาทนี่ เร็วคุณผู้ชมกดไลค์เร็วผมอยากได้ปลาหมึก นะกดไลค์นะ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 กดไลค์ แต่ถ้าคุณกดไลค์ไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกให้กดแชร์ให้เพื่อนของคุณนะบัดนะ เป็นเพราะคุณผู้ชมไม่ยอมกดแชร์เราเลยได้จระเข้มาแทนปลาหมึก เร็วกด คุณผู้ชมรีบกดแชร์ให้ผมนะครับเร็ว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  เร็วสิ เป็นเพราะคุณผู้ชมกดแชร์ผมไม่ได้ปลาหมึกแต่ผมได้ปลาที่ขายได้ห้าร้อยแล้วเย่เรามาขายกันเลยยังเหรอ เราจะเก็บไว้ เพื่อจะได้ซื้อคันเพื่อจะต้องเป็น quest เร็ว เร็วอีกเอ่ยกดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมติดตามและกดกระดิ่งกิ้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 งเร็วทุกคนติดตามและกดกระดิ่ง ให้มันมีเสียงออกจากกระดิ่งเร็ว เป็นเพราะคุณผู้ชมไม่ยอมกดกระดิ่ง เราเลยไม่ได้ปลาหมึก เหี่ยวดอยอยากได้ปลาหมึกทำไมพวกคนไม่ ผู้ชมไม่ยอมกดกระดิ่งแป๊บนึงนะครับขอปิด ปอแสงนิดนึง ไม่ได้ปลดหมดพยาพลังงานเดี๋ยวแบตหมด โอ้คุณผู้ชมมาทำไมไม่ยอมกดกระดิ่งให้ผม อยากได้ปลาหมึก โอเคขายนี่ดีไหมขายเลยขายปึ้ง งั้นเราจะมาอัปเกรด คันเบ็ด คุณผู้ชมต้องกดไลค์นะ เข้าใจไหม คันเบ็ดของเรา จะอัปเกรดดู เร็วเร็วกดไลค์เร็วกดไลค์ไม่ใช่กดกระดิ่งยังกด กดยังกดแล้วเหรอ กิ้งกิ้งกดแล้วเย่ เย่ว่าคุณผู้ชมกดกระดิ่ง คันเบ็ดของเราเลยเปลี่ยนไปเย่เย่เย่งั้นเราไปตกกันต่อเลยเย่เย่เย่ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปกันเลยไปกันเลยยาฮู ปึ๊บมาตกกันต่อปึ๊บปึ๊บได้ไหมขอปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกจงมาปลาหมึกจงมาปลาหมึกจงมาหาพี่ปลาหมึกจงมา ปลาหมึกจงมา ปลาหมึกจงมาหาพี่หน่อย ปูสองตัวฉันไม่เอาแล้วฉันต้องการปลาปลาหมึกกับปลาหมึกหมึกอะต้องการหมึกฉันไม่ต้องการปลาฉันต้องการหมึก เพราะปลานั่น ปลานั่นมันไม่ยอมว่ายน้ำเอิ่มไม่พูดดีกว่าปลาตัวนั้นนะ คุณผู้ชมอาจจะรู้แล้ว แต่ปลาตัวนั้นทำไมไม่ออกสักทีเนาะใช่ใช่ใช่คิดเหมือนกันเลย อืมเชื่อผม ถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นคลิปผม แปลว่า ผมถูกเล่นแล้วล่ะ ปลาหมึกอะ ทำไมเราไม่ได้ปลาหมึกอะคุณผู้ชมไม่อวยพรให้ผมได้ปลาหมึกหน่อยหรอ เร็วเร็วอวยพรเร็วอวยพรเร็ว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  รีบเอาคุณผู้ชมไม่ยอมอวยพรให้ผมมาผมเลยไม่ได้ปลาหมึกเลยเนี่ย เพราะคุณผู้ชมอะ ไม่ยอม คุณผู้ชมไม่ยอมกดไอ้นี่อะคุณผู้ ชมไม่ยอม อวยพรให้ผมมาผมเลยไม่ได้เลยอะเพราะคุณผู้ชมเลยอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เปลี่ยนสถานที่ตกปลาดีกว่า ทางนี้แปลว่าผมผมไม่ถ้าครั้งนี้ผมไม่ได้แปลว่าคุณผู้ชมไม่ยอมอวยพร คุณผู้ชมต้องอวยพรผมสิไม่งั้นผมจะไม่ได้นะ อวยพรให้ผมเร็วผมอยากได้ปลาหมึกนะจะได้เสร็จอีก quest หนึ่ง เร็ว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 อวยพรดีอวยพรให้ผม อวยพรให้ผมหน่อย เร็วเข้าเร็วเข้าอวยพรให้หน่อยเร็วเข้า อวยพรให้ผมสิครับ ทำไมคุณผู้ชมใจร้ายอย่างนี้ไม่ยอมอวยพรให้ผมเลยอู้มาเล่นละแปดร้อยก็จริงนะ เดี๋ยว มาเล่นละแปดร้อยก็น่าสนนะ คุณผู้ชมเร็วอู้ รีบอวยพรให้ผมหน่อยผมอยากได้ปลาหมึกเร็ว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 อวยพรเร็วอวยพรเร็ว ดึงเลยจึ๊บจึ๊บดึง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  อะ อะตัวอะไร ได้ไอ้หลามเลยเหรอ ถึงขั้นได้ไอ้หลามแต่ไม่ได้ปลาหมึกคิดดูเทพขนาดไหน โคตรเทพเลยเรา มีปลาเลยกุ้ง ไม่ใช่กุ้งเนี่ยมันน่าจะเป็นกั้ง ไม่ก็ สิงโตทะเล ใช่ปะน่าจะใช่เลย เมื่อไหร่คุณผู้ชมจะกดไลค์เนี่ยผมต้องการปลาหมึก เร็วเร็วเร็วกดไลค์เร็ว ไม่ใช่คุณผู้ชมทำไมไม่อวยผมอ่ะผมอวยพรหน่อยผมอยากได้ปลาหมึกเร็ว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  คุณผู้ชมบอกอวยพรเป็นร้อยรอบแล้วมั้ง เร็วเร็วเร็ว มาเร็วปลาหมึกมาเร็ว พี่มาตกน้องถึงตรงกลางบ่อเลยนะ น้องต้องมาแล้วนะบ่อนี้มีฉลามนะเพราะว่าน้องหมึกต้องอยู่ได้นะเข้าใจไหมขนาดฉลามยังอยู่ได้เลย เร็วเร็วเร็วน้องหมึกเร็วเร็วเร็วน้องหมึก หมึกได้พี่ยังหมึก เร็วน้องหมึกได้พี่หน่อย เย้เป็นเพราะคุณผู้ชมอวยพรผมเลยได้ปลาหมึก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 อยากกินปลาหมึกย่างจังเลยเรายังกระดังกระดังปังปลาหมึกย่างปลาหมึกย่าง คุณผู้ชมบอกจะอวยพรทำไมนะเมื่อมันจะเอาปลาหมึกไปทำปลาหมึกย่างกินมา งง คิดอย่างเงี้ย ท่านครับผมได้ปลาหมึกมาแล้วปลาหมึกกระปู เอบทุบเลย ได้มาเจ็ดสิบสองบาท มันคุ้มไหม คุ้มไหม ไม่เห็นคุ้มเลย กลับดีกว่าขายเลยปิ๊บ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  พี่มีเงินเท่าไหร่แล้วเจ็ดร้อยเก้าสามเงี้ยว กลับบ้านได้วิชาขึ้นย้ายมนต์สาม เฮ้ยเฮ้ยน้องตายน้องตาย น้องตายหายไปอีกตัวนึงแล้วเหรอ ห้าร้อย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  แล้วก็ คล้อยคล้อย โอ้อะไรเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆได้ตังหู อู้เจ๋งกอโยย นี่ท่านอยู่ตรงนี้นะท่านจะต้องช่วยผมเรื่องการปลูก พืชผักสวนครัวเข้าใจไหม ท่านจะลงมาต้องลงมาในนี้นะท่าน ท่านจะต้องช่วยผมปลูกพืชผักสวนครัวนะเข้าใจไหมท่าน ช่วยผมแล้วท่าน ใครท่านบอก มึงใช้งานกูเป็นทาสเลยนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้ออ่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ใช่ไหมตรงไหนมันหายไปบ้างตรงไหนหายไป ชุบชุบชุบ อ๋อตรงนี้หายไปไงตอนเราอยู่ข้างนอก ปุ๊บปุ๊บเก็บเก็บเก็บซ่องขวาเก็บเก็บเก็บซ้ายเก็บเก็บเก็บขวาเก็บเก็บเก็บ แล้วก็ขายขายขายซ่องขวาขายขายขายซ้ายขายขาย ขวาขายขายขาย ปลูกปลูกปลูกสองขาปลูกปลูกปลูกซ้ายปลูกปลูกปลูกขวาปลูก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  วันนี้เล่นใหญ่เชียร์คลิปนี้ ชึบชึบ คลิปนี้นี่เล่นซะใหญ่เชียร์ คุณผู้ชมแบบแบบอาจจะเห็นว่า คลิปนี้ไม่นานนะอาจจะแบบ แบบเหมือนแบบ ถ่ายแค่แป๊บเดียวอะมันแบบ ผมบอกว่าเราจะได้ปลาหมึกใช่ป่ะได้อะไรเงี้ยอุปกรณ์เราจะอัปเกรดอะ ก็แบบมันได้จริงๆจากคุณผู้ชมไม่ใช่ผมทำตั้งนานสามสิบนาทีแล้วเนี่ย ถ้าในชีวิตจริงนะสามสิบสี่สิบนาทีอะตอนเนี้ย แต่ในคลิปมันดูอาจจะช้านิดนึง โอเค ปึ๊บพรวนดินดินดินซ่องก็พรวนดินดิน คิดว่าฉันจะปลูกต้นธรรมดานะ ฉันได้ของใหม่ ปลูกต้นละแปดร้อย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฉันลืมอะไรไปปะ เหมือนลืมอะไรไปเลย ใช่อย่างที่คิดเลย เกือบไปแล้วเกือบไม่มีงบปลูกแตงโมซะแล้ว แตงโมเกือบไม่ได้ปลูกซะแล้ว เอาปลูกต่อเลยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บต้นละแปดร้อยก็ดีอย่างนั้น นะ ก็ไม่ต้องเสีย เสียน้อยกว่าเดิมไป สองร้อยกว่า งบหมดใช้แล้วทำไมไม่เป็นต้นละร้อย ก็คือเราขายเพลงจังเลยอ่ะ หนึ่งสอง สาม พอดีไหม งบหมดพอดีเลยเย้ นี่ทำไมล่ะงบหมดเนี่ยอยากได้สัตว์เลี้ยงใหม่อยากได้เฮ้ยงู งูผึ้งราคาแพงกว่างู สลามราคาแพงกว่าผึ้งแมงมุม ราคาแพงกว่าผึ้ง และอะไรอีกอะ ยูนิคอร์น ราคา แพงกว่า ไก่ ใส่ไอ้นี่หมวกปาร์ตี้แล้วก็ปากปาร์ตี้ แล้วปาก แพง ไอ้นี่แพงกว่าอะไร ราชาซอม ซอมบี้แล้วก็ราชาโอ้ my god พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เอ๊ะเวลาอะไรอ่ะอย่าบอกนะเป็นเวลาที่มันอยู่ได้ น่าจะใช่ตอนนี้ตอนนี้ยี่สิบหก น่าจะใช่เลยนะ ไปว่า สัตว์เลี้ยงของเราได้แก่ตายไปแล้วไม่นะ ครับดราม่าไปอีกงั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เร็วเร็วๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย เร็วเร็วเร็วผม นี่ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า